ช่วงนี้ก็มันก็จะทำงานยากขึ้นหน่อยหนึ่งนะก็คือประมาณว่ามันก็ต้องใช้เวลาเยอะขึ้นงานช่วงนี้อาจจะน้อยลงจะกดยากขึ้น ก็พยายามหาแต่ละโซนที่ว่ามันยังพอกดง่ายถ้าไปต่างโซนเป็นที่ red zone ก็พยายามอย่าอยู่นานแล้วก็ตีเปล่าอาศัยดวงเอา ก็ หนึ่งพัน สำหรับผมก็มันก็สบายสบายแล้วถ้าจะเหนื่อยหน่อยก็ สองพัน จะก็จะเหนื่อย เอองานช่วงนี้มันก็ ถามว่ามันน้อยไหมมันก็แล้วแต่โซนแล้วแต่พื้นที่สลับกันบางทีน้อยบ้างวันนี้อาจจะน้อยพรุ่งนี้อาจจะเยอะอะไรครับมันก็อยู่ที่ว่าเราจะจับทางมันยังไง แต่ตอนนี้ก็ สายอย่างว่าผมสายไหลใช่ไหมอย่างว่าผมวิ่งกันก็จะ พยายามอย่าหลุดโซนเอาแค่ในเมืองจะเน้นในเมืองเป็นหลัก จากคนที่จากไม่เคยในจากจากคนที่ไม่เคยวิ่งในเมืองก็ต้องวิ่งต้องวิ่งในเมืองเพื่อที่ว่าเราจะได้ต่องานได้พยายามกดงานเข้าไปที่ว่าโซนที่มันต่องานได้
อืม
เอ่ออย่างสมมุติว่าถ้าพี่กดจากที่นี่ไปอย่างแสมดำบ้านเราอย่างเงี้ยก็พี่จะตั้งตั้งเวลาเลยเหมือนเราไปพักรถอะสักยี่สิบนาทีครึ่งชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยครับระหว่างเนี้ยระหว่างที่เรารอระหว่างที่เราพักรถเราก็รองานไปด้วยไปในตัวหาข้าวกินอะไรอย่างเงี้ยครับก็สักครึ่งชั่วโมงพอไม่มีงานเราต้องตีเปล่าเปล่าแล้วก็ไม่ใช่ว่าตีเปล่ามารามอินทราเลยนะอ่าอย่างบ้านผมอยู่รามอินทราใช่ไหมก็คือว่าเรากดงานออกจากรามอินทราไปแสมดำอย่างเงี้ยคำนวณดูว่าเอ้ยเราตีกลับไปจากแสมดำเข้าโซนในเมืองอะตรงไหนมันใกล้อ่าอย่างอย่างแสมดำใช่ไหมบางบูใกล้พอที่จะกดได้แล้วอ่าอย่างบรมก็พอที่จะกดได้แล้วก็ตีเข้าแค่โซนนั้นเพื่อที่เราจะไปหางาน
อืม
ถ้ากรกฎาคมนี้ก็เข้าเข้าเข้าปีที่ห้าแล้วก็เพิ่งจะสี่ปี เยอะครับผมเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลงเยอะก็ตั้งแต่วิ่งมาก็เปลี่ยนแปลงมาตลอดเรื่อยๆขึ้นเรื่อยๆขึ้นเรื่อยๆมันก็เริ่มเหนื่อยขึ้นเรื่อยๆแล้วก็จากเราทำงานสบายก็จะกลายเป็นเหนื่อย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 ขึ้นมันก็สลับกัน
อืม อืม
อย่างตอนอย่างตอนแรกที่เข้ามาก็ตัวอะไรเอาหมดตอนนี้ก็เหมือนกันตัวนี้ตอนนี้ตอนนี้ก็เหมือนทำตอนที่เริ่มแรกเลยมาตอนที่เราแต่เราเออยังดีหน่อยที่ว่าเราเป็นงานแล้วเรารู้ถนนเรารู้เส้นทางก็คือว่าก็เหมือนเรากดงานเหมือนเราเด็กใหม่เลยตอนนี้
อืม
มันก็สลับผลัดเปลี่ยนไปตามเวลา อ่าครับผมก็อย่างกลุ่มเราสายรันดันยอดยังไงก็จะมีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆที่ทำมาก่อนได้ลงยอดได้ลงงานเพื่อที่เราดูศึกษาอันนี้สำหรับคนใหม่ก็ถ้าคนใหม่ก็ศึกษาดูครับในกลุ่มมันไม่ยากครับผมแต่หลักๆเลยปัญหาหลักๆก็คือจำพื้นที่จำ ไม่กลัวไม่กล้าไปไม่กล้ากดเข้าเมืองเลยครับผมก็ศึกษาไปครับผมแล้วก็เรื่องการกดงานก็ ต้องลงทุนหน่อยครับช่วงนี้ชั่วโมงนี้ก็ต้องลงทุนหน่อยไม่ใช่ว่ามาถึงเราใช้ iPhone มาจะทำได้เราก็ต้องเปลี่ยนตามที่เราใช้ทุกคนรุ่นพี่ที่เขาใช้อะไรครับลองศึกษาดูในกลุ่มมันก็ต้องมีกลุ่มอยู่แล้วทุกคนก็ลองศึกษาตามพี่ที่ในกลุ่มดูครับผมเพราะว่า
อืม
ถ้า อันนี้ปัจจัยหลักก็คือสำคัญเลยก็คือโทรศัพท์ แล้วก็อีกอย่างก็สมมติถ้าโทรศัพท์เราพอกดได้แล้วกดได้แบบ หลายๆวันละสิบตัวอะไรเดี๋ยวความสามารถมันจะพัฒนาไปเอง ใช้มีเก้าครับผมมีเก้า
อืม <coughs> โอ
นี่ครับ มีเก้าก็ตอนนี้ก็เหลืออยู่ประมาณแปดเก้าพันราคาแปดเก้าพันแล้วไม่ได้สูงมาก
อืม
ไม่ได้ตัวท็อปผมไม่ได้ใช้โทรศัพท์ท็อป
อ
ครับผมื
มก็โอเคครับผมขอบคุณมากที่อ่าให้กำลังใจแล้วก็แนวคิดในการวิ่งงานนะครับผมขอบคุณมากครับพี่เจอกันครับ
ครับผมครับ